วันนี้นะคะโฟจะมาทำผิวแทนค่ะ เพื่อใช้แบบรังสีอะไรของเออตามจินตนาการเราอะเนาะอันนี้คือข้างหลังนะ แต่ใครอยากเก๋ก็ใส่ข้างหลังมาข้างหน้าไม่ติด Hi hi สวัสดีค่ะเจ้าเนตฉันยังอยู่ที่ซิดนีย์อยู่ค่ะ ก็คือยังได้อยู่ต่อนะคะ ยังไม่มีใครโหวตให้กลับบ้านนะคะ วันนี้นะคะโฟจะมาทำผิวแทนค่ะ คือเนื่องจากว่ารูปนี้ ก็คือเป็นที่แบบว่า เออถกเถียงกันพูดคุยกันสนั่น เราก็เลยว่า เออ เราทำคลิป YouTube ดีกว่าว่าแบบ เออ เราจะไปทำผิวแทนทำที่ไหนราคายังไงบ้าง แล้วก็มีพ่นสีให้เลือกนะคะ ว่าเราอยากได้สีไหนด้วยนะ แล้วก็อยู่นานไหมรักษาสียังไง ตามโฟกันมาค่ะ ตรงนู้นไลฟ์อยู่ตรงนู้น ถึงแล้วนะคะ ร้านนี้นั่นเองนะคะ ที่โฟจะมาทำผิวสีแทนนะคะ ก็คืออยู่ตรงบอนไดบีชนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แถวทะเลแต่ว่าเราอาบแดดไม่ไหวอะเราหนาว เราก็ไม่ทำผิวสีแทนตามเข้ามาข้างในเลยค่ะ มาจ้าเจ้าเนตรอันนี้ก็เป็นราคาที่ทำนะคะ อันนี้ทำหน้ากันอกก็คือ สิบห้า นะคะ แต่ว่าโฟทำหนึ่งครั้งแต่ทำทั้งตัวนะ ห้าสิบเก้า ก็อยู่ได้ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะคะ ว่าโฟเคยทำไปแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้อยู่นานกว่านั้น ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาไปอีก ก็คือจะมีแบบครีมมาให้ทาก็คือเพื่อแบบสีที่เราทำมาเนี่ยมันติดนานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการทำของเขาเนี่ยมันอยู่ได้ได้แค่หนึ่งอาทิตย์นะคะอ่ะเดี๋ยวโฟจะเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าการเตรียมตัวมีอะไรบ้างค่ะมา เข้ามาตรงนี้เดี๋ยวเขาจะอธิบายให้โฟฟังก่อนนะคะ ในห้องนั้นว่าว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งไม่ต้องรอให้เขาอธิบาย ฉันอธิบายเอง เพราะว่าฉันเคยทำมาแล้ว เขาจะถามว่าอ่ะขอโทษนะคะ ขอสับชาวบ้านชาวบ้านนิดนึง จะใส่กางเกงในไหม หรือจะถอดกางเกงใน หรือจะใส่ G-string ของเขาแล้วทำคราวที่แล้วเนี่ยโฟเลือกว่าใส่ G-string ของเขาเพราะมันเป็นกางเกงในกระดาษแบบ G-string นะคะ ซึ่งพอพ่นออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นรอยขาวแบบเป็น G-string ซึ่งโฟมาส่องกระจกดูตัวเองอะคิดว่าไม่ค่อยสวยงาม แต่ว่าครั้งนี้ก็เลยคิดว่าจะแบบพ่นไปทั้งตัวเลยนะคะ สมัยก่อนเนี่ยโฟคิดว่าการทำผิวสีแทนเนี่ยคือการเข้าตู้อบเพื่อใช้แบบรังสีอะไรของเออตามจินตนาการเราอะเนาะแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นพ่นนะคะ อันนี้ก็อย่างที่โฟบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าเขาจะมีนี่ให้กางเกงในกระดาษแบบเป็น G-string นะคะ เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไง รูปร่างหน้าตามก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือข้างหลังนะ แต่ใครอยากเก๋ก็ใส่ข้างหลังมาข้างหน้าไม่ ติดแต่อันนี้ก็คือเป็นบริเวณด้านหน้า ความกว้างของผ้าหรืออะไรเงี้ยมันใหญ่เกินที่แบบมันตรงเนี้ยมันก็คือขาวหมดเลย get ปะเนี่ยเรา G-string เขาข้างหลังเนี่ยมันแผ่นใหญ่มากโฟก็เลยว่าไม่น่าจะใส่นะรอบนี้เพราะรอบที่แล้วใส่ไปก็จะมีหมวกนะคะให้คลุมผมเพราะว่าเขาจะพ่นทั้งหน้าทั้งตัวเราหมดเลยเราก็อยากให้เข้ามาดูอีกนิดนึงจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะเอาน้ำยาที่พ่นอ่ะอยู่ตรงนี้เขาไปผสมสีอยู่แล้วก็จะเอามาตรงเนี้ยมาพ่นแล้วตัวโฟต้องอยู่ข้างในนี้พ่นรึดเสร็จทั้งตัวเนี่ยแล้วก็จะมีการเอาแป้งมาปัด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 ตามตัวหนึ่งรอบนะคะใช่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวก็จะขอไปเตรียมตัวทำอะไรให้เสร็จสรรพก่อนแอะอยากดูตอนทำสงสารสงสารคนที่ดูจริงๆอันนี้ให้ดูไม่ได้นะคะเดี๋ยวออกมาเจอกันตอนผิวสีแทนเลยนะตัวเสร็จแล้วไม่เห็นดำเลยอะทำไมจะไม่ดำอย่าเรียกว่าดำแทนดีกว่าทำไมจะไม่แทน
ยัง ยัง
อาจจะต้องเป็นแบบแสงธรรมชาติไหม
อ่ะไปดูข้างนอก
ไปดูธรรมชาติดิเพราะตอนแรกออกมาครั้งที่แล้วก็เออเออรู้สึกหมองหมองแต่พอไปเจอแดดจริงตามมาก่อนได้ยังได้ยังหน้าเศร้าเลยนะโทรมนะ
เริ่มเริ่มเริ่มดำแล้ว
หน้าโทรมอยู่นะเศร้าอยู่นะเดี๋ยวออกไปข้างนอกยิ่งกว่านี้ชาวเน็ตหนาวจะบอกว่าอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะเรียบร้อยใช้เวลาประมาณไม่ถึงสิบห้านาทีเลยนะก็ทำผิวแทนเสร็จแล้วนะคะอันนี้เขาจะไม่ได้บอกขั้นตอนโฟว่ายังไงเพราะว่าโฟเคยทำมาแล้วเขาก็บอกว่าหลังจากนี้เจ็ดชั่วโมงยังไม่ต้องอาบน้ำหรือไม่ต้องโดนน้ำเลยแต่ว่าอาบน้ำวันนี้ไม่ต้องถูสบู่ไม่ต้องทาครีมลืมบอกนะคะก่อนมาเนี่ยห้ามทาครีมห้ามทาโลชั่นอะไรมาเลยนะใช่ใช้ผิวแบบแห้งๆปกติของเราอะไรเงี้ยแล้วค่อยมาทำทำเสร็จก็งดโดนน้ำโดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นเจ็ดชั่วโมงพอเหลืออาบน้ำได้ปกติแต่ว่ายังไม่ให้ถูสบู่ <laughs> ขนาดเลยขนาดเลยไม่ได้โดนแบบว่าบังคับหรืออะไรเลยนะชาวเน็ตว่ายังไงว่ายังไงชาวเน็ตติดไหมติดตรงหนังไก่นั่นแหละหนาวมากเลยอ่ะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครที่แบบว่าเอออยากทำผิวแทนอ่ะเพราะว่าไปลองทำเป็นอะไรที่แบบสนุกสนุกดีนะแล้วก็แบบอยู่แค่ทีเดียวก็ออกอ่ะเอาเป็นว่าไปดีกว่านี่ซูมหนังไก่มาเลยหนาวมากแม่
อ่ะก็โทรต้องเข้า
ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย